นี่
โอ้ยอีแม่ข่อย
เอา
แม่เอ้ย ขาวเดียวระดาษไปหมดเลยเดียวระดาษไปหมดเลย
สิให้กูเบิ่งเห็ดหรือสิให้กูเบิ่งฟ้อน
โอ้ แม่เจ้าสอนบ่เจ้าอ่อนซ่อนบ่แม่
จังซี่ล่ะเฮ็ดไว้ท่าแล้วได้อ่อนซ้อนจังซี่ตัว
โอ้ยขอบคุณนะคะคุณแม่ที่ปลูกต้นยางนาไปให้ได้เชยชมค่ะทุกคน โอ้ย หลายคักหลายแหน่อีหลี
เอาล่ะให้แม่เก็บซะอย่าให้เบิ่งแตะฟ้อนหลาย
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ข่อยชมเชยคักๆก่อนแม่ เฮ้ย แม่เก็บอุ้ย
คุณ
พี่น้องเอ้ย
ไปเก็บเห็ดซอยยาย
ไต่ป่ายางนาเฮา
ดอกน้อยดอกน้อยเอาบ่ยาย
หืม
ดอกน้อยเอาบ่
ดอกน้อยบ่ทันเอาก็ได้ลูกอันที่เป็นกี
บ่เอาดอกเนาะเอาดอกนี้นะ
เอาแต่ดอกไง
เด็ดขาไว้เด็ดขาไว้เด็ดขาไว้ลูก
เฮ็ดขาเพิ่นลง
เด็ดขาไว้
หลายคนที่ถามว่าเห็ดหยัง อันเห็ดนาแหล่ครับ
เห็ดแดงก่อ
มันจะเป็นคล้ายๆประเภทอยู่ในกลุ่มหมวดหมู่เห็ดแดงกอ อันนี้ก็คือมันจะเป็นนาแหล่นะ
โอ้ย
แต่ว่าเขาก็สิเด็ดขาไว้ให้มันเป็นเชือก
ป้าดบ่มาแค่มือเดียว
โอ้ยเผลอบ่ได้เลยนะแม่นะเอาฝังไว้นะลูกอย่าโยนจั่งซั้นเอาฝังไว้
นี่ครับ เบิ่งยายเก็บ ไว้ที่เก่าเอายาย โอ้ยยายคือเอาตาหน่อยมาแถะ
โอ้ โอ้ย
พ่อพอละตา
ไว้สามดอกเต็มตาเลยเหรอ
จังสีเอาบ่ยาย
บ่
บ่จะฟ้าวเอาลูกเอาตองปกไว้
อันนี้ก็รักเห็นไหมเนี่ยเอาบ่นี่เฮ็ดหยังนี่
เอาโลดอันนั้นมันเกิดบ่วิดอัน
อันนั้นแม่นอยู่เพิ่นเกิด
เอาโลด
แต่ว่าขึ้นสีดอกใหญ่ได้ดอกนี่มันขาบักคักเลย
บ่ใหญ่
เออบ่วิดดอกอันขวดเอาโลด เฮาสิโจะเอาไว้หั่นล่ะเอาไว้หั่นล่ะเอาตองปกไว้
บ่ควรดอก บ่เอา
เอาไว้ครับ เพิ่นเป็นกอซะ
บ่เอาบ่เอา มันกระดอกงามอยู่บ่เอาเนี่ยมาพี่มาพี่ทางช่อง
โอ้ย
อันนี้เฮ็ดอันโอ้ย
ยังอีก
เฮ็ดอันหนางัวเอาบ่ยาย
บ่ไว้หั่นล่ะเอาบ่แม่โอ้ยดอกใหญ่แท้วะ
บ่ บ่เอาบ่เอา
บ่เอา
หมู่นี้ก็บ่เอา
เอาตองปกไว้นะลูกอันนี้อันนี้
ปลูกไว้
เพิ่นนี่เอาบ่นี่หึ
เออ
เอามันบาน
หมู่นี้น้อย
เอาแล้วมันบานแล้ว
เอาเลย นี่เก็บให้ทัน มันครับทุกคน
โอ้ย พี่น้องคะ สามสี่ดอกเต็มกระตาหมอกกอก
เห็นไหม อันนี้เก็บ
หมู่นี้เอาไว้
2-3 ดอกนี่
เดี๋ยวเด้อ ลงไปกันเด้อพี่น้อง
โอ้ แม่ข่อย
หมู่นี้กำลังสิดอนเด้นี่
กำลังสิดอนบ่เอา
อันนี้
เอาบ่แม่แน่เฮ็ดทางก้นโคกตินั่น
เอาบ่ คนคก
ก้นโคก
ยังไงมาเกิดไปน้ำกันไปสุริยางได้เอา
ทุกชนิดเลย
ยาย เห็ดถ่านนี่เอาอยู่บ่ยาย
เดี๋ยวให้เราเก็บให้เจ้าของสวนเก็บเอง
เอามา เอาพี่มาพี่มานั่งเบิ่งยายเก็บ นะ นี่เราเก็บยังมีความสุข คือว่าสิบ่เอาคือเปิดไปหยัง
เปิดปูดโป๊กเปิดโป๊ก
บ่ต้องปกแล้วพี่มาเอาข้างหลังพี่ ดอกนี้ไงนี่ก็พ่อขันเจ้าสิเอา
จะเฝ้าเหยียบมาเด้อ
อย่านับตกสา เอา
เอาพี่เตี้ย
เออเอามา
โอ
อย่าเอาห้ลายๆเลยมันเต็มตา
โอ้ยคักแท้ว่ะ
พุ่นเพิ่นสอดพะวอไปแว่อยู่
เอ้ยสอดพ่อแม่วันเสาร์วันอาทิตย์ให้ลูกได้เห็นนำแหน่แม่
โอ้ย
เฮ้ย
โอ
โอ้
้
ในงุนมาแล้วมันมี3-4ดอกนะงุนนั่นน่ะ
โอ้มันซ้อนกันอยู่นะแม่
แม่น
แม่นหมู่นี่
บ่ต้องเอาดอกก็ไปแต่เพิ่นนะ
แม่ เอาอันที่บ้านแล้วเอา
อันนี้เจ้าขวดเฮ็ดหยังสั่น
ขวดหยังขวดกับขวด ท้ายคลิป
หมู่นี่มีแตะพม
บ่เอาบ่เอาเอามันเสียจักสีดอกไง
ห่วย มุน
เอาบ่เอา
บ่เอามันบ่
อันบานแล้วอันบานแล้วบ่เอาเด้ออันบานแม่อันนั้นขวามาแล้ว
บ่เอาดอกเอาดอกนั่นนะ มื้อนี้บ่เอาดอก
โอ้ยได้เลือกเอา
มันยังขึ้นเป็นกออยู่
แม่ค่ะพี่น้องค่ะ
เอาสามดอกนี่ก็พอ
มาไก่เพิ่นเด้อหมู่นี่แม่นมือเด้นี่อย่าเหยียบเด้อ
โอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
เอาแต่สามดอกนี่ก็
บอก
บอก
พอ
ไผล่ะบอกไผ
ไผ <laughs>
บอกไผ
เอามา เอาสองดอกนี่ก็พอมื้อนี้บ่เอา
อย่าเหยียบนะแม่
เพราะว่ามีตาใส่แล้ว
บ่เหยียบดอกแม่เห็นอยู่
มันมีตาใส่
โอ้ยพี่น้อง หวน
มาเอาที่นี่จัก โอ๊ยเอาสักสามดอกนี่ ได้ มันเปื่อยล่ะเดี๋ยวซะ
มันเปื่อยอย่าเอาดอกแง่ดอกแก่น่ะอย่าเอาแม่
บ่ให้เอามื้อน่ะ
ดอกนั้นเอาบ่
เอาอยู่ เฮ็ดทานน้ำมันแซ่บ มันผู้หายก็จริงดิ
พี่น้องข่อยได้เห็นบ่ <laughs>
พอแล้วยายบ่เอาอีกหรอกพอแล้วชอบกินแล้ว
พอกินแล้วติ
เนียนพอแล้ว
แม่มันบานนั่นเอาซะแม่ทั้งทางหลังนะ
ไหน
ไหน
พื้นเยอะยันแหม
ข้างหลังเจ้าน่ะ
มันสิแก่ก่อนหมู่
โอ้เจ้าสิคมเห็ดได้นะ
นี่แม่นเหยียบถูกว่ะ
<laughs> เหยียบแม่นเนาะ
ปานนั้นบอกหมู่
มา
ยองดีๆอย่าเหยียบเฮ็ด
พอแล้วทุกคน <laughs> เต็มตาแล้วก็คือบ่เอาหลายนะ
เหยียบเด้อนั่นน่ะเอ็มตะปออยู่นั่นน่ะ
บ่เอาหลายครับเห็นอยู่
เอา
พอแล้วพอแล้ว
พอละพอละอันบ่เอาหมู่เพิ่นตีแล้วบ่เอา
บ่เอา หมู่ดอกน้อยเฮาบ่เอาดอกเฮาเก็บเห็ด
ปกไว้
อันนี้
อุเนี่ยไปบายเฮ็ด
เอาแต่ดอก
บ่แม่นนี่เพิ่นเหยียบแล้วดินั่นนั่น
หยังนั่น ไผเหยียบ นะแม
เจ้าล่ะคม
นั่น
่ม
บ่ได้คมดิ
เจ้ามือล่ะคม
เอาคมกับคม
เอามาไหมพอแล้วมาขึ้นมา
เอามาจับมาจับแขนนี่แม่ขึ้น จับดึงแขนนี่แม่ขึ้นเหยียบเห็ดปึ๊บ
ปึ๊บ
ย่างมาอีกย่างมาอีกกับพ่ออีกเด้อค่ะนี่ นี่หน้าเจ้าของนี่ ใต้ป่ายางนานี่หน้าเจ้าของเด้อค่ะนี่นะหน้าเจ้าของนี่สาน้ำ นี่สาน้ำ
เบิ่งแน่นี่
เฮ้ย
เบิ่งแน่นี่ นี่
เบิ่งพี่น้องค่ะเกิดอยู่ทุกหม่อง
เอาอยู่ดิเอาติเอา
เอามันไม่แล้ว
สีแดงยาวได้ย่ายนั่น
เพิ่นเกิด
เห็ดแดงบ่เอาดอก
อย่าเอาอย่าเอามันเปื่อยแล้ว
หูจักอยู่
นั่นเด้เป็นกอเป็นหยุมอยู่เด้เอ็ม
เฮ้ยเห็นอยู่
คือดังเปาะ เอาพอได้แกงก็พออยู่นาเจ้าของ
พอแล้วแม่นพอมันเฮียนเฮามันกินอยู่บ่เซา เอาไว้มันเป็นเชื้อ บ่เอา
คนบานแล้ว
บานแล้วเอาโลด
น้อยซื่อ
น้อยก็ยองลงหันซะหมู่น้อยๆแท้ๆ โอ้ย
บ่เคลียร์บ่เอา
อย่าเคลียร์
บ่ทางนี้มันมีดอกนะ
ห้ามเขี่ยนะคะถ้าเขี่ย
เพราะว่าเขาเฮ็ดอันนั้นแล้ว
แล้วสปอร์เขา บ่ยั่ง
เห็ดแดงเอาไหมเนี่ย
บ่เอาบ่เอาเฮ็ดแดงบ่เอา
เห็ดแดงบ่ ขึ้นหลายบ่เอ็ม
เขาเชื่อบ่ได้หลายอยู่แต่ว่ามันก็เปื่อยแน่นะ
โอ้เห็ดแดงก็หลาย
ดอกเดียวที่สวย
บ่แม่นพู้น
ข้างล่างพุ่นหลายอยู่แต่มันเปื่อยแล้ว
บ่ฮู้อยู่แม่นเดียวกันบ่แดงเดียวกันบ่
อะสวยกว่า แดงก็เอาใส่ไปป่นหมู่ซะแม่
บ่แม่นแดงนี่บ่หมู่นั่นนะ
เออ เอาป่นหมู่ซะให้มันงาม
อุ้ย
เอาอันเดียว
ยังสิเอาอยู่
บ่เอาอันเดียวนะมันงามนะอันพู้นเอาไว้แต่เป็นเชื้อมัน อันนี้เอาซะให้มันได้มีสีสัน เป็นนางเอก อันพู้นเป็นเหลือบอยู่พู้น แม่อันนี้ยังอ่อนอยู่บ่นี่แม่ยังละอ่อนอยู่แม่นบ่นี่
บ่
ละอ่อนก็มีละอ่อนก็มีโอ๊ยมดแดง
ไปทางนี้
ไปเอาปกไว้ซะแม่เขี่ยออกแล้วอย่าเขี่ย
หมดแดงนี่
พออย่าเขี่ยอีก อย่าเขี่ยแรง นี่ค่ะทุกคน ป่ายางนานี่สาน้ำเฮาเนี่ย อุดมสมบูรณ์มาก
ทางนี้กับป้าเขา
ใช่นะแม่เอามายกให้เพิ่นเบิ่งนะแม่ พูนพี่น้องคะพูน
บ่เอาเบิด
ได้คักได้เนี่ยนี่แหละผู้ปลูก เจ้าของสวนนะคะ ยางนา
ป้าเขาก็งามเด้อ
ป่าเขาก็งามป่าเขาเจ้าเพิ่น
ทางนี้แม่ว่าสิมา